มันอยู่ด้านนอกนะทุกคน แล้วจำผ้าถุงแม่เด็กได้ไหม ไอ้นี้นะครับที่ผมเป็นคนห่อเองนะ
มึงช่วยทำให้กลิ่นตัวมึงไม่เหม็นได้ไหมวะ ต้องเฝ้ามึงตลอดเวลา ใครจะไปเฝ้าได้วะ เหม็นขนาดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กวิเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยได้เดินทางมาที่บ้านไอเสือเมฆนะ เพราะว่าได้ยินข่าวนะครับ พวกพานยอดกับพานเยี่ยมเนี่ย มันชอบมาที่นี่นะ ก็จากคลิปที่แล้วคือเด็กศพเด็กเนี่ยได้หายนะครับ ผมเนี่ยก็ไปหาลุงสามแต่ลุงสามเนี่ยไม่อยู่นะ ผมเนี่ยพยายามหาลุงสามแต่ไม่เจอนะ ว่าจะถามว่าลุงสามเนี่ยได้ฝังไว้ที่นั่นจริงหรือเปล่านะทุกคนแต่เหมือนว่ามีร่องรอยการขุดไปแล้วนะ ก็คือหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับ คือว่าไอ้พานเยี่ยมกับพานยอดเนี่ย มันเนี่ยได้มาขุดแล้วเอาไปนะ คงไม่ใช่ไอ้ยายแก่ที่ผมเจอกลางป่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปที่บ้านในเสือเมฆนะ เพื่อไปดูว่าไอ้พานเยี่ยมกับพานยอดเนี่ย มันได้เอาเด็กมาหรือเปล่านะทุกคน นี่ ตอนนี้ได้เตรียมอาวุธและครับผมเนี่ยเตรียมพร้อมนะทุกคน หนังสติ๊กนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ นี่ก็ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้าน เอาละ ทีนี้ผมต้องระวังแล้วนะ
เป็นกุมารแน่
เฮ้ย ผมได้ยินเหมือนว่า จะเอาไปทำกุมารอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยมีตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ มึงคิดว่ากูไม่กลัวเหรอ ปล่อยกูอยู่คนเดียว ถ้าแม่มันมาเนี่ย กูทำยังไงกับมึง เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เยี่ยม
เฮ้ย เสียงไอ้ยอดนะ คือไอ้ยอดอยู่ข้างในทุกคน
มึงคิดว่าดวงวิญญาณมึงเฮี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เด็กเปรตนี่
เสียงไอ้ยอดนะครับ มันอยู่ด้านใน
กูนี่จะจับแม่มึงไปถ่วงน้ำ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะดูนะ ว่ามันทำอะไร มันคุยกับใครนะ
เดี๋ยวเหอะ แม่งก็เหม็นไอ้ชิบหาย ไอ้ห่านี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มันบอกว่าเหม็น
ไอ้เยี่ยมนะไอ้เยี่ยม ทิ้งกูอีกแล้ว เฮ้ย
ทุกคน
อาจารย์ก็เมื่อไรจะกลับมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวมึงรออาจารย์กูกลับมาก่อน
เจอมีคนอยู่ข้างในทุกคน
เดี๋ยวมึงโดนแน่ เหม็นชิบหายเลยฮะ กว่าจะหาร่างมึงเจอกูต้องเดินหาทั้งคืน เฮ้ย เดี๋ยวแม่มึงอีกตัวหนึ่ง จับได้นะมึง เดี๋ยวกูจะจับไปถ่วงน้ำเลย
ไอ้ยอดนะทุกคน
เฮียนดีนะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยอดก็ไม่ ไอ้เยี่ยมก็ไม่จะกลับมาก็ไม่รู้ เฮ้ย หาหน้าอาจารย์ เฮ้ย
ศพเด็กอยู่ตรงนั้นนะครับ เจอไหม
เหม็นชิบหายเลยเด็กห่านี่
ศพเด็กอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ย เอ้ย ทำไมไอ้เยี่ยมยังไม่กลับมาอีกวะ
คือ ศพเด็กนะครับอยู่ข้างในนะทุกคน
โอ้ยหิวข้าวไปอ่ะ
แต่ เหมือนว่า มันรอ ไอ้เยี่ยมเนี่ยกลับมานะไอ้คนเนี่ยเป็นไอ้ยอดแน่นอน
โอ้ยเหม็นว่ะ
แล้วอาจารย์เสือเมฆเนี่ยไม่อยู่ด้วย ตอนนี้นะมันอยู่คนเดียว
ตลอด
ผมว่าละอย่างที่ทุกคนบอกเลยว่า
หา
มันเนี่ยเป็นคนขโมยไปนะใช่จริงๆด้วยทุกคน เจอผ้าถุงที่ห่อเด็กไหม ไอ้นั้นเป็นผ้าถุงของแม่เด็กนะ
ว่าจะได้กินข้าว
ผมเป็นคนห่อเองกับมือ
เรียกยอด
ผมจำได้เลย แล้วกลิ่นเนี่ยเหม็นแล้วด้วยนะ กลิ่นมันเน่าแล้วทุกคน
ไอ้เยี่ยม
เจอไหมทุกคน
ไอ้เยี่ยม ใช่เอ็งหรือเปล่าวะ ไอ้เยี่ยม ไอ้เยี่ยม เฮ้ย เสียงห่าอะไรวะ ไอ้เยี่ยมใช่มึงหรือเปล่า
เด็กอยู่ในนั้นนะ ตอนนี้
ใครมาทำลับๆ ล่อๆ แถวนี้วะ ไอ้เยี่ยม
ตอนนี้เด็กอยู่ในนั้นนะทุกคน
เฮ้ย
เจอไหม มันเอามาตั้งไว้แบบนั้นเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนมันเนี่ยกำลังที่จะจุดธูปเพื่อขับไล่ดวงวิญญาณหรือเปล่า
ใครวะ ใครมาทำลับๆ ล่อๆ แถวนี้
มันอยู่ด้านนอกนะทุกคน แล้วจำผ้าถุงแม่เด็กได้ไหม ไอ้นี้นะครับที่ผมเป็นคนห่อเองนะ
มึงช่วยทำให้กลิ่นตัวมึงไม่เหม็นได้ไหมวะ ต้องเฝ้ามึงตลอดเวลา ใครจะไปเฝ้าได้วะ เหม็นขนาดนี้
สุดท้ายก็เป็นพวกมันนะที่เป็นขุด
อาจารย์น่ะ อาจารย์ไม่กลับมาสักที
เด็กออกมา
โอ้ย
เดี๋ยวต้องหาวิธีขึ้นไปเอามานะ
จะเอายังไงกับดวงวิญญาณนี่วะ โอ้ย เฮ้ย ข้าวก็ไม่ได้กินสักที
มองอะไรไม่ชัดเลยทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฝั่งนู้น ดูทุกคน มันเฝ้าคนเดียวนะ
พวกมึงนี่อาฆาตทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
เจอเด็กไหมทุกคน
ไอ้พวกผีตายท้องกลมนี่ มันเฮี้ยนจริงๆ แต่มึงไม่รอดฝีพวกมือกูได้หรอก จะจับไปทำกุมารให้หมด แม่มึงกูก็จะจับลงหม้อ เฮี้ยนดีนัก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ รอมันเผลอนอนก่อน
ไอ้ห่าเยี่ยมก็ไม่กลับมาสักที เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้กินหาอะไรเลย
เหมือนว่ามันเนี่ย
ไอ้เยี่ยมจะไปหาแม่มึงเจอเปล่าวะเนี่ย
จะต้องเฝ้าเด็กนะ
กูว่าไปกับท่านอาจารย์แน่เลย
แล้วก็ ไอ้เยี่ยมเนี่ย
โอ้ย
มันกำลังไปหาศพของ
ไอ้เยี่ยมมันไม่ได้เรื่องเลย
แม่ของเด็กนะ
แทนจะให้กูไป ให้ไอ้เยี่ยมไปมันจะได้เรื่องที่ไหน เฮ้ย
เดี๋ยวผมเนี่ย รอให้มันงีบหลับแล้วจะขึ้นไปเอาเด็กลงมาแล้วจัดการมันทีเดียวนะ ตอนนี้ผมเนี่ย ได้ใช้ วิชากำบังกายของอาจารย์ศิลป์นะ แล้วเหมือนจะได้ผล มันไม่ได้ยินผมและมองผมไม่เห็นนะครับ
อาจารย์กู กดดวงวิญญาณพวกมึงได้เมื่อไหร่ หลังจากนี้พวกกูจะกลายเป็นอมตะ
เฮ้ย พวกมันจะเป็นอมตะกันทุกคน
มึงอย่าให้พวกกูได้จับแม่มึงลงหม้อแล้วกัน
สู้กับโจรเราต้องฉลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะรอมันนอน
มึงไม่ต้องมาปากดีกับกู
แล้วขึ้นไป เพราะว่าผม
มึงยังเด็กมึงยังไม่เจอโลกเยอะเหมือนกู
มีเวลาเยอะ ผมมีเวลาเล่นกับมันเยอะนะ
มึงนี่ ตัวแค่นี้ปากดีนะมึง
แต่จะต้องเอาศพน้อง
เดี๋ยวกูถีบหงายไปนู่นเหม็นก็เหม็น
ออกมาให้ได้
ไอ้เด็กห่านี่ แม่มึงก็ช่วยมึงไม่ได้หรอก มันมากูก็จะจับลงหม้อ กูจะเอาไปถ่วงน้ำทรมาน
มันขู่จะเอาแม่เด็กเนี่ย ใส่หม้อนะ แล้วก็เอาไปจมน้ำมาทุกคน
เฮ้ยมึงเคี้ยวอ่ะกูพูดเล่นละฮะ มึงก็ร้องให้แม่มึงมารู้ แล้วมึงจะไม่ได้เจอหน้าแม่มึงอีกแต่พอกูจับลงหม้อมันไร เฮ้ยนี่ตัวแค่นี้ปากดีจังวะ เฮ้ย
เหมือนมันจะคุยกับเด็กอยู่หรือเปล่า ทุกคน
เฮ้ย กูเริ่มไม่ไหวแล้ว
ช่วงเวลานี้มันเนี่ยกำลัง
เดี๋ยวกูของีบก่อน
จะหลับแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ยรอไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
มันตามหาศพเด็กทั้งคืน
เฮ้ย มึงจะรบกวนสมาธิกูตลอดนะ เฮ้ย เหี้ยเว้ย กลับมาสักที เอ้ย เอ้ย
เราจะขึ้นไปเอาเด็กออกมานะ รอให้มันหลับได้สักพักทุกคน อาจารย์ วิชากำบังกายของอาจารย์ศิลป์คือได้ผลมาก ตอนนี้คือผมใช้มันอยู่นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปปะทะมันนะ เพราะว่ามันเก่งกว่าเราเยอะ เราต้องฉลาดกว่าพวกมันทุกคน ผมก็ว่าแล้ว พวกมันเนี่ยไปเจอได้ยังไง เพราะพวกมันเนี่ยมีพวกเยอะนะ เจอไหม โอ้แมลงวันตอมนะ เมื่อกี้ เหม็นมาก ขนาดผมอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลย โอเค จังหวะ นี่แหละมั้ง เราต้องเบาที่สุดนะ เหม็นมากทุกคน กลิ่นคือมันเน่าแล้วนะ แล้วจริงๆผมเนี่ยได้ห่อกับถุงปุ๋ยและถุงพลาสติกไว้ แต่ พวกมันเนี่ยเอาถุงออกหมดเลย กลิ่นเลยโชยเลยนะ ไปครับ จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอากัน ว่าจังหวะนี้ต้องเอาให้ได้ทุกคน ผม กลัวมันจะต้องตื่นนะ ทุกคน รีบไปดีกว่า เหม็นมากทุกคน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนวะ เฮ้ย
เหมือนมันจะสะดุ้งตื่นแล้วนะ
ไป เฮ้ย
ไป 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 ไป
ไอ้ห่านี่ เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย
ไปครับทุกคน
เฮ้ย พาไปหามันนะ เฮ้ย เอาไปไหน
ศพเหม็นมาก แล้วมันตามมาแล้วนะตอนนี้ ผมเนี่ยขอตัวไปหาที่ปลอดภัยก่อน ไปครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ออกมาแล้วนะ คือกลิ่นเนี่ยคือแรงมากทุกคน แต่แปลกมาก ไม่มีพวกแมลงเนี่ยมาตอมเลยนะครับ ผมไม่กล้าให้ทุกคนดูนะ เพราะว่ามันเน่าอืดหมดแล้วนะตอนนี้ มือผมเนี่ยยังมีกลิ่นอยู่เลย โห ผมว่านะ พวกมันเนี่ยต้องการเด็กคนนี้จริงๆ คงจะต้องไปฝังที่อื่น แล้วมีคนเนี่ยบอกนะครับ คนที่หักหลังลุงสามนั่นเองทุกคน คือมันหักหลังลุงสามนะ แล้วผมพอจะรู้แล้วตอนนี้ ต้องรีบไปบอกลุงสาม ลุงสามเนี่ยได้พาไปฝังด้วย เป็นคนรู้จักลุงสามนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาใบไม้เนี่ยปิดนะครับ เพราะว่าบังไว้ก่อน แล้วจะไปเรียกลุงสามมานะ ตอนนี้คือหน้าผมเนี่ยมึนมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับ แต่สภาพคือไม่น่าดูนะทุกคน แล้วกลัวช่องเนี่ยจะโดนแบนด้วยนะครับ ผมเนี่ยไม่กล้าให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ กลิ่นเหม็นจริงๆนะ แต่แปลกมากคือแมลงวันไม่มาตอม แต่อยู่บนบ้านเสือเมฆผมเจอแมลงวันเนี่ยมาตอมอยู่นะ แล้วตอนนี้ไอ้ยอดนะครับ มันเนี่ยคงจะแค้นหนักนะ เพราะว่าผมเนี่ยไปตอนที่มันเผลอนอน แล้วขึ้นไปเอามาได้ทุกคน เดี๋ยวจะเอาผ้าปิด เอาพวกใบไม้ปิดนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูจริงๆเลยนะ แต่ไม่กล้าเปิดนะ กลัวช่องเนี่ยจะโดนบินนะ แล้วถ้าลุงสามว่ารู้ว่าไอ้คนที่คนรู้จักลุงสามหักหลังเนี่ย ลุงสามคงจะแค้นหนักนะ เพราะว่าไอ้คนนั้นเนี่ย โห ผมดูตั้งแต่แรกละ ลุงสามก็อยู่ด้วยกันตั้งนานนะ ลุงสามไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้หรอกผมว่า ถึงว่าพวกมันเนี่ยไปขุดมาได้ ไอ้คนนั้นมันต้องการเงินต้องการทองแน่ เพราะว่าไอ้พรานยอดเมื่อกี้มันพูดว่ามันนะครับ ได้ให้เงินไอ้คนนั้นไป พวกมันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ขนาดเด็กที่ตายแล้วเนี่ย ยังไม่ทันได้เกิดออกมาเลย ต้องมาโดนลงโทษกับอะไรอีกไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของน้องนะครับทุกคน น่าสงสารมากตอนนี้ ผมว่าเดี๋ยวจะบอกลุงสามนะครับ ให้เผาศพไปเลยนะ ว่าจะได้หรือเปล่า จริงๆผมก็อยากเผานะครับ มันจะได้ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ต้องฟังลุงสามนะครับ เพราะว่าลุงสามแกอายุเยอะกว่าผม และอาบน้ำร้อนมาก่อนผมนะ แกรู้เรื่องทุกอย่างทั้งหมดนะ ไม่มีใครไปกล้าขัดเขาหรอก เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาถุงพลาสติกเนี่ยห่อเด็กแล้วก็เอาไปหาลุงสามนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้องตามใจลุงสามแล้วล่ะ แต่คนนั้นเนี่ยผมบอกเลยผมจัดการหนักแน่ทุกคน ผมไม่ปล่อยไว้แน่ กล้าหักหลังลุงสามขนาดเนี้ย ไปครับทุกคน